สวัสดีครับเอ่อถ้าเราจะพูดถึงเกี่ยวกับการใช้เครื่องใช้ใช้ไฟฟ้านะฮะเกี่ยวกับการประหยัดไฟหรือประหยัดพลังงานนะครับเราควรจะเลือกใช้ตามพื้นที่ด้วยนะฮะในส่วนอย่างเช่นจะแยกถ้าเราแยกเป็นการใช้ตามพื้นที่นะฮะอย่างเช่นถ้าพื้นที่เรามากเราก็ควรที่จะใช้วัตต์มากขึ้นและการติดตั้งบางทีก็อยู่กับการติดตั้งอย่างเช่นหลอดไฟเนี่ยควรจะ เอ่อ โยงลงมาก็ได้นะครับเพราะว่าเราไม่ต้องติด บนติดกับเพดานเกินไปหรือใช้ตัวครอบก็ได้นะฮะครอบไอตัวอลูมิเนียมเพื่อเป็นการกระจายแสงของหลอดไฟได้นะครับส่วนกำลังวัตต์นั้นก็เราควรต้องคำนวณดูว่าพื้นที่ที่เราทำนั้นน่ะ ต้องใช้กำลังไฟขนาดกี่หลอดหรือยังไงบ้างนะฮะ เพื่อให้ความแสงสว่างการใช้งานนี้พอเพียงนะครับในจุดนี้ ส่วนการใช้ติดตั้งแอร์ก็เหมือนกันนะครับอย่างเช่นแอร์เนี่ยเราควรจะรู้ว่าพื้นที่ที่เราใช้ที่เราจะติดตั้งแอร์เนี่ยจะต้องใช้กำลังแอร์กี่ตันหรือกี่กำลังกี่พันวัตต์นะครับในส่วนนี้เพราะว่าถ้าเกิดเราใช้น้อยเราพื้นที่เราเยอะมันก็จะกิน ไฟมากขึ้นเพราะว่าเครื่องทำงานหนักขึ้นนะครับแต่ถ้าเราใช้พอดีกับไอตัวพื้นที่ที่เราใช้อยู่เนี่ยเราก็สามารถที่จะ ประหยัดคุ้มค่าได้แล้วก็สมัยนี้ก็คือต้องหาเครื่องอุปกรณ์หรือเครื่องใช้พวกนี้เป็นประหยัดเบอร์ห้านะครับ โอเคครับเอออย่างเช่นเอ่อเครื่องใช้ไฟฟ้าสมัยใหม่นี้ก็มีเปลี่ยนไปเยอะนะครับอย่างเช่นสมัยก่อนนี่เป็นหลอด แอล ซี ดี นะฮะ แต่ตอนนี้ก็อาจสามารถเปลี่ยนเป็นหลอด แอล อี ดี ได้แล้วนะครับเพราะว่าจะประหยัดไฟได้ขึ้นประมาณเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของการใช้ไฟฟ้านะครับ เพราะว่าในหลอด แอล อี ดี นี่ก็อย่างเช่นมีในทีวี นะฮะหลอดไฟฟ้าหรือหลอด ทั่วๆไปนะครับในส่วนนี้ ไฟสมัยก่อนนะครับเป็นเป็นเขาเรียกหลอดแรงเทียนทั่วไปก็คือเป็นเส้นอ ทองแดงทั่วไปนะครับแต่แล้วก็พัฒนามาเป็นหลอดฟลูออเรสเซนต์นะฮะแล้วก็เป็นหลอดประหยัดแบบอ้วนแบบผอมนะฮะโดยที่ว่าหลอดไฟฟลูออเรสเซนต์หรือหลอดผอมเนี่ยจะต้องมี starter หรือ ballast ในการ ให้ครบวงจรแต่รุ่นใหม่นี้มีหลอดอิเล็กทรอนิกส์นะฮะ ใช้ง่ายแต่ก็จะ เสื่อมคุณภาพเร็วนะครับถ้าโดนละอองน้ำแต่ก็มีความประหยัดในการใช้งานและพกพาสะดวกโดยที่เราไม่ต้องพก อุปกรณ์หลายๆตัว โอเคครับส่วนในการใช้สายไฟบ้านนะครับส่วนมากสมัยก่อนเนี่ยมันจะเป็นเดินกันแค่สองสายนะครับแต่สมัยนี้ต้องเดินเป็นสามเส้นนะครับเพื่อ ความปลอดภัยมากขึ้นก็คือต้องมีสายกาวลงดินด้วยนะครับส่วนหลอดเอ่อการใช้สายไฟเนี่ยควรจะใช้ให้เหมาะ เหมาะสมกับสิ่งที่เราจะต้องใช้นะครับอย่างเช่นหลอดไฟทั่วไปการเดิน เดินเนี่ยควรใช้สายประมาณสัก หนึ่งจุดห้า นะฮะแต่ส่วนถ้าเกิดเราจะทำเต้าไฟหรือปลั๊กไฟเนี่ยควรจะใช้ขนาด สองจุดห้า มิลขึ้นนะฮะส่วนสายเมนหรือสายอะไรต่างๆนี้ก็ไล่ไปประมาณสี่มิล หก มิลนะฮะในส่วนนี้และส่วนการป้องกันความปลอดภัยก็คือเอ่ออย่างเช่นแอร์หรือเครื่องทำน้ำร้อนเนี่ยควรจะมีสายดิน เอ่อเป็นตัวหลักและควรตั้ง Safety Cut นะฮะหรือตัว Cut Out เพิ่มเติมขึ้นมาเพื่อจะได้ตัดสายไปตรงจุดนี้ได้เพื่อความปลอดภัยในการใช้งานแล้วก็คนใช้งานด้วยนะครับ ส่วนถ้าเกิดเราขอมิเตอร์ขนาด สิบห้า แอมป์นะครับเราควรจะใช้สายเมนนอกในขนาด สายเมนนี่ควรจะเป็นขนาด ยี่สิบห้า มิลนะฮะในส่วนนี้ ส่วนการที่ว่าสายไฟเนี่ย วัสดุข้างในเนี่ยถ้าคนต่างจังหวัดแล้วส่วนมากเขาจะติดตั้งหรือเดินสายเมนนอกโดยใช้จากอลูมิเนียมนะฮะส่วนในเพราะว่าอลูมิเนียมเนี่ยมันจะถูก ส่วนถ้าเกิดคนในกรุงเทพส่วนมากทั่วไปเนี่ยจะใช้วัสดุที่ทำมาจาก สายทองแดงเป็นหลักนะครับเพราะว่า มันจะแพงกว่านิดนึงแต่ความทนทานจะสูงกว่านะครับในส่วนนี้สามารถใช้งานได้นานกว่าด้วยนะฮะ สรุปแล้วนะครับการใช้ไฟบ้านหรือใช้ไฟที่ไหนก็แล้วแต่นะครับในส่วนนี้เราควรที่จะยึดถึงความปลอดภัยและการใช้งานด้วยนะครับใน การใช้งานเป็นหลักเพราะว่าถ้าเกิดเราพลาดพลั้งหรืออะไรในส่วนนี้ขึ้นมาจะมีเพลิงไหม้หรือการเสียทรัพย์ที่มากขึ้นอย่างเช่นนะฮะในส่วนนี้เราเลิกใช้ไฟเราก็ควรที่จะดึงปลั๊กออกและปิดสวิตช์นะฮะในส่วนนี้ แล้วก็ ทุกครั้งที่เราออกนอกบ้านควรจะเช็คเต้าไฟหรือเบรกเกอร์หรือแอร์หรือตู้เย็นทุกที่นะครับ เพราะฉะนั้นที่สำคัญสุดก็คือคนส่วนมากที่ใช้ก็คือปลั๊กสามตาเนี่ย ควรที่จะดึงปลั๊กออกทุกครั้งและปิดสวิตช์และดึงออกเพราะว่าข่าวที่ผ่านมาเนี่ยไฟไหม้จากการที่เราใช้ปลั๊กสามตาแล้วเราเสียบ ปลั๊กหลายๆ เครื่องใช้ไฟฟ้าหลายๆตัวติดติดไว้อยู่ในปลั๊ก สามตานั้นในอันเดียวกันควรไม่ควรทำเช่นนั้นเพราะว่าจะเกิด การใช้งานที่หนักและสายที่เราใช้ปลั๊กสามตานั้นอาจจะไม่รองรับ กับอุปกรณ์ ที่เยอะจำนวนมากเกินไปในส่วนนี้นะครับ